คนหล่อๆนี่คือต้องสนิทกับแจ็คนะเคยอาบน้ำกับณเดชน์ด้วย
เออ
เห็นไหม
พูดได้ไหมนี่ พี่เอก็แบบเป็นคนที่ชอบแบบถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวพี่เอจะถ่ายตรงนี้นะคะทุกคนนะคะ
เออหน้าผามันมีหน้าผาหน่อย
แล้วก็ถ่าย
มันเป็นหน้าผา
ป๊อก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 ขาพลิกเข้าโรงพยาบาลยี่สิบวัน
หมอเอ็กซเรย์บอกว่าหักเต็มเต็มหักเต็มเต็มเลยครับคุณเอเดี๋ยว
วันนี้ได้มีโอกาสแล้วพี่เอ
ใช่ใช่ใช่
พี่เอแล้วพี่เอสงสารผมไหมอะ
สงสาร พี่คิมก็สงสารพี่คิมก็สงสาร
ครับ แล้วพี่คิมอ่ะพี่เอยังไหลลงนี่นะพี่คิมลงกลางเพราะดังไม่มีนะ
สุดท้ายรักเธอก็แพ้
ก็แพ้คนไล่ใจ
ชีวิตพี่เอคล้ายๆเพลงผมอะ
เพลงไหนเออเรา
เกิดมาเพื่อซื้อกินนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีแจ็ค
พี่เอเขามีความสามารถนะเขาดูดปูม้าแล้วเขาสามารถเต้นเป็นเพลงได้
อืม
ปูดีบอีปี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 เจ็บลาย
ไอ้แจ็ควันนี้อะไรมึงทำไมไม่มากันนิกเก้
อ่ะ นี่ไงพาแม่มาแนะนำไงมานิกกี้ไม่เอาแล้วนิกกี้ตั้งแต่มีก้อยปุ๊บโอ้โห
ทำไม
ไม่หืนเลยแม่นี่ผมมาฟ้องนะ
เขาเป็นนายน้อย
นายน้อยไงกับนายน้อยกับนายหญิงอ่ะแล้วลืมผมอ่ะพอมีก้อยไม่เอาผมแล้ว
เออ เราต้องเอาคนโสดด้วยกัน
เออเอาคนทำแอปดีกว่านี่
แอปอะไรบอกไป
เอาก็ถ่ายรูปผอมหมดเลย
มีอยู่ครั้งนึงพี่คิมหน้าแหลมเหมือนมะม่วงมะม่วงเลยอะค่ะเอาแจ็คมาทักเพื่อนเนี่ย
ร่วมงานกับพี่เอพี่คิมตอนเนี้ยร่วมงานกับพี่เอ
ถามว่าทำไมทำไมมึงต้องไปตามเขามึงเป็นไร
ใช่
คือจริงๆเนี่ยเด็กในค่ายเขาเนี่ยผมเนี่ยสนิทหมดเลยนะคนหล่อๆนี่คือต้องสนิทกับแจ็คนะ
เออ
ไป
ณเดชน์อย่างเงี้ย
คุยแล้วมึงอะ
เรื่องจริงแม่เคยอาบน้ำกับณเดชน์ด้วย
เห็นไหม
พูดได้ไหมนี่
โอ้ยพี่เอไม่ฟังพี่เอกลัว
แล้วแล้วสนิทกับพี่เอกขั้นไหนขั้นไหน
เอาตรงเลยป่ะอยากมาโปรโมทเพลง
ตกลงมึงไม่สนิทกับกูเลยใช่ไหม
สนิทสนิท สนิทสนิทสนิทแล้วก็มาเมาส์มอยกับพี่เอพี่เอเคยโทรมาหาผมอะฮัลโหลน้องแจ็คเหรอคะพี่เออยู่
อ่า
เออ
บอพี่
พูดทองแดงหน่อยอย่าพูดกลางมาก
ฮัลโหลฮัลโหลน้องแจ็คเหรอคะพี่พี่เอเองนะคะพี่เออยู่มองเทพแล้วค่ะน้องแจ็คคะเออพี่เอครับผมถ่ายละครอ๋อคนละแจ็คแค่นี้นะคะ นางโทรหาผู้ชาย
โอ้พี่แจ็ค
โทรหาผู้ชายชื่อแจ็
เฮ้ย
โอ้พี่แจ็ค
คมองเทพ
เขาไปทำอะไร
ใครอะ
คือแบบนี้วันนั้นน่ะ
ยังไงใคร
พี่แจ็คเนี่ยเป็นผู้จัดการดาราช่อง จี เอ็ม เอ็ม แล้วพอดีเราเป็น
ค่ะ
Open House มองเทพเราเป็นอาจารย์ก็เลยเอาเด็กเด็ก
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ไปแล้วพี่แจ็คเขาต้องเป็นคนพามาแล้วปรากฏว่าก็รีบเกินก็เลยโทรกดผิดแจ็คน้องแจ็คครับนี่อยู่ไหนพี่เออยู่มกรุงเทพแล้วน้องๆมาถึงหรือยัง
อ่า
นี่มึงรู้เรื่องเขารู้เรื่องแขกรับเชิญวันนี้มึงเป็นผู้ช่วยพิธีกรไอ้มึงเป็นพิธีกรร่วมแล้วกันอ่ะไปเนี่ย
รู้เยอะ ไม่มีปัญหาดิ
พี่เอพี่เอแต่งรูปเก่งมากเราเจอตัวจริงพี่เอแล้วพอได้ดูนั้นใครวะ
พี่คิมคะหนูไม่ได้แต่งนะคะเวลาบางทีตัวหนึ่งยืดเลยหดได้ถ้าไปทะเลปุ๊บมันร้อนนะคะมันบีบตัวมันบีบ
จริงเหรอ
แต่ภาพที่ขำมากคือภาพที่พี่เอปีนพี่ภาพที่อั้มพัชราภาลงพี่เอปีนไม่ได้เห็นก้น
เออ
ที่หนูสร้างความเชื่อถือให้กับประชาชนมาว่าหนูสวยจริงเนี่ยโดนทำลายภายในหนึ่งวินาทีด้วยความ
เออ จริง
ความแบบว่าผิดพลาดทางการส่งโซเชียลคือเหมือนพี่คิมกับแจ็คเนี่ยแจ็คส่ง AirDrop ให้พี่เอหน่อยปรากฏว่าพี่คิมก็ไอ้ไม่ใช่พี่
เออส่งให้หน่อย
หนูขอโทษพี่คิมอะ
ได้ได้
ได
บัง้เอิญบังเอิญเปิด
ได้ได้
AirDrop ไปด้วยพอดีปรากฏว่าแจ็คแทนที่จะส่งให้หนูก็ส่งให้เจ๊คิม
เออใช่
เจ๊คิมก็คือพี่อ้ำเวลารับปุ๊บโอ้เหมือนนางได้ทองเลยได้รับรางวัลได้รับรางวัลแบบว่าเอออะไรรางวัลของการแสดงยังจะไม่ดีใจเท่ากับการได้ได้คลิปนั้นแล้วครับพี่คิม
เออ เข้าทางนางแล้ว เออ ไม่ตอนนั้นคือแล้วพี่เอทากวนอิมป่ะที่ตูดอ่ะ
ไม่ทาน้องแจ็คเธออย่ามาดูเธอขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เธออย่ามาดูถูกตูดฉัน คืออย่างอื่นฉันอะอาจจะไม่ขาวแต่คือตูดฉันอะขาวมากจริงๆ
เอาจริงแล้วทำไมพี่อ้ำลงแล้วมันดู
เข้าใจป่ะ ดูอะไรดูปลอมเหรอ
ไม่มันดูแบบโดนแต่งไงเพราะว่าก้นพี่ขาวไง
ไม่ ตูดในวิดีโอจะโดนแต่งได้ไงพี่อ้ำเขาจะย่ำยีหัวใจฉันไปย่ำยีอ่ะเขาจะเอาส่งเสริมได้ยังไงเขาจะรีทัชได้ยังไงเขาก็ต้องทำให้มันเย่มแย่เนี้ย
อ๋อ เฮ้ยเออนี่พูดดีแล้ว เขาพูดถึงเพลงผม ไม่ต้องเครียดคือแบบ
เนี่ยเส้นโลหิตในสมองตุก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 เลยเนี่ย
ไม่ได้นะพี่เอเพราะว่าปีแล้วเนี่ยเล่นละครพี่อาร์ตเป็นผู้จัดแล้วพี่ก็ไปอะไรเงี้ยแล้วไปกองไงวันนั้นเราก็แบบเฮ้ยดีใจไว้พี่เอมากองมาอะไรให้กำลังใจอะไรเงี้ยพี่เอให้กำลังใจแล้วพี่เอก็แบบเป็นคนที่ชอบแบบถ่ายรูปแล้วก็
พี่ดาดาใช่ เออพี่เอมาที่นครนายกพี่คิม ก็บอกด้วยสิว่ามีบอดี้การ์ดไปด้วยสองคน
เออมีบริการสองคนบอกถ่ายรูปให้พี่เอด้วยนะคะเดี๋ยวพี่เอจะถ่ายตรงนี้นะคะต้องโขดหินนะคะ
เออหน้าผามันมีหน้าผาหน่อย
แล้วก็ถ่าย
มันเป็นหน้าผา
เออพี่เอก็ถ่ายถ่ายตรงหน้าผา
แล้วบอดี้การ์ดเขาบอกว่า เดินอีกสิพี่เอเดินถอยหลังอีก
ป๊อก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 ขาพลิกเข้าโรงพยาบาลยี่สิบวัน
ไม่ใช่ขาหักเลย
ขาหักเลยเหรอ
มันตกเลยตกไอ้บึงนั้นเลยก็น้อยมากคือขาหักแล้วทำยังไงเนี่ยขาหักอยู่กลางป่าอย่างเนี้ย
ขาหัก
พี่คิมขาหัก แล้วทำยังไงวะ
ทำไง
ทำไมวะ
นี่มันคือขาหักกับพี่คิมหนูก็คิดก่อนเลยว่า
แล้วใครใครช่วย
ไม่มีใครช่วยเลยบังเอิญ
บริการทำไง
บอดี้การ์ดก็ล้มเหมือนกัน คือแบบอุตส่าห์จ้างบอดี้การ์ดสองคนให้ดูแลเวลาพี่เออยู่ในป่าไม่รู้เขารักเราหรือเกลียดเรานะถอยไปอีกถอยไปอีกลึกตกลงไปเลยอ่ะแล้วมันก็บอกว่าไม่หักให้เดินเลยกูบอกว่ากูเป็นเจ้าของขาเนี่ยกูรู้ว่าขากูหักเป็นยังไงมันบอกว่าไม่หักแล้วมันเถียงอีกแล้วพี่เอบอกว่าเสียงอะไรดังแก๊กอ่ะเมื่อกี้มันบอกไม้มั้งครับเออไอเนี้ยพี่บอกไม้ที่ไหนล่ะมีแต่มีแต่กรวดแล้วก็ทรายแล้วก็หินแล้วก็ปู
ไม้มือครับ
เออ
พอดีเห็นผู้ชายตกปลาอยู่ริมตลิ่งไงเนี้ยค่ะหนูก็เลยเรียกว่าเออน้องน้องน้องมาช่วยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้พันหนึ่งเลยหนูก็คล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปขึ้นรถตู้แล้วก็พาไปโรงพยาบาลหมอเอ็กซเรย์บอกว่าหักเต็มเต็มหักเต็มเต็มเลยครับคุณเอเดี๋ยวมันยังบอกเลยว่าไม่หักเหยียบกิ่งไม้
เออเออทำไง เออ
ไล่มันออกมายัง
เขาไปทำงานอื่นเลย
เสียงแก๊ก ผู้ช่วยบอกเสียงแก๊กบอกเป็นไม้
เขาบอกว่า ใช่เป็นไม้เขาบอกเขาไป
ไม้เข่ากูขากู
เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาตัวเล็กเกินที่จะทำงานกับพี่เอเดี๋ยวค่ะ
เออ
พี่เอจะโดนคนนู้นคนนู้นแกล้งคนนี้อำมีความสุขใช่ไหม
จริงๆเราชอบดูคนอื่นมีความสุขนะเหมือนแจ็คก็เหมือนกันอ่ะที่แจ็คพูดเมื่อกี้ว่าไงนะการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนอื่นหัวเราะถึงบางครั้งเราจะเจ็บบ้างเราจะเสียเงินบ้างเราจะอะไรบ้างเหมือนกับที่แจ็คพูดเมื่อกี้ว่าที่ทำเพลงนี้มาเพื่ออะไรนะคะ
เหรอเออยังไงยังไง ครับ เออ จริงจริง ครับ คือจริงๆเพลงเนี้ยผมตั้งใจเลยนะพี่เอ
เชื่อไหมคะว่าเขาตั้งใจ
ไม่ไม่เพลง
เจ็บตรงที่เธอเอา หัวใจฉัน ไปย่ำยี
ไม่เคยคิดแบบอยากเป็นนัก
กำลังจะดีใช่ไหม
ไม่เคยคิดอยากเป็นนักร้องเป้าหมายของเราเลยคืออยากมา คิ้มกินรอบวง
อ่า
เพื่อมาแบบร้องเพลงเพราะว่ารายการเขาเกี่ยวกับร้องเพลงไงเราก็เลยรู้สึกว่าอยากทำเพื่อเพื่อให้มาแบบได้มีโอกาสแบบ
อืม
ศิลปินแบบ
โอ้ย เนาะ
วันนี้ได้มีโอกาสแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่
พี่แล้วพี่เอสงสารผมไหมอะ
สงสาร พี่คิมก็สงสาร
ได้ครับ พี่สงสาร
พี่คิมก็สงสารระวังคนตาปลอมพี่คิมหน้าจริงหน้าจริง
ไม่แล้วพี่คิมอ่ะพี่เอยังไหลลงนี่นะพี่คิมลงกลางเพราะดังไม่มีนะ พี่เออ่ะพี่เอยังมีลงนี่เพราะมีจมูกอ่ะพี่คิมลงนี่แล้วเข้าปากเลย
อย่ามี
อีแจ็คเพลงนี้มึงได้คอนเซปต์หรืออะไรมาจากไหน
คือวันนั้นเนี่ยไปตีก็
โอ้
แล้วก็แล้วก็แบบว่าเออไปไปนวดแล้วก็แบบว่าโดนหมอนวดทิ้งพี่เอแล้วเราก็แบบรู้สึกแบบทิ้งเรา
แค่นวดแป๊บนั้นให้ใจเขาไปแล้วเหรอคะ
ให้ระวัง คือเราอินไงพี่เอแบบเขานวดดีอ่ะเอาแล้วเขาก็ไป
มึงบ้าเลยมึง
เออ
จริงๆ
จะให้เขาอยู่มึงก็ตอบชั่วโมงต่อเวลาไปสิไปมึงก็ให้แค่นั้นก็ไปก่อนนะคะดิ
แม่ มันแพงแม่ต่อได้ไงผมอ่ะก่อนผมเข้าไปผมสามรอบ
แม่ไม่รู้แม่ไม่รู้เรื่องคืออะไรแม่ฟังไม่ได้
พี่เอเคยไหมชอลิเฮียง
ไม่รู้จักอีแจ๊คอียะ ไม่เอา
ฮะ
ไอคอนเซปต์เนี้ยมาจากผู้หญิงคนที่เป็นนวดให้เราเข้าไป
เออ
เขาทิ้งเขาทิ้งเราเขาทิ้งเราไปย่ำยีกับคนอื่น
เขาทิ้งเรา เขาทิ้งเราไปย่ำยีกับคนอื่นเนี่ยนะ
เนื้อเพลงไงเนื้อเพลงมันแบบ
อ่าแล้วยังไงแล้วให้ใครแต่งอะไรยังไง
ชื่อน้องเพียวทางผ่านโอ้โหแต่งเพลงแบบทางผ่านแบบยอดวิวอ่ะไม่มี เอ็ม วี นะสองร้อยเจ็ดสิบล้านวิว
ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอก
พอแต่งเพลงเสร็จเรียบร้อย เราคาดหวังอะไรไหม
ไม่คาดหวังเลยก็คิดว่าแบบว่าเออถ้าทำมาแล้วแบบมันมันประสบความสำเร็จมันก็ดีนะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก่อนมึงโทรไปหาทุกคนแหละที่เขา cover เพลงมึงอ่ะ กูยังโทรมาเลยดึกๆเดินแม่แม่แม่ร้องเพลงผมหน่อยแม่ร้องเพลงผมหน่อย
สงสารน้องโอ้
เอ ด่าศิลปินนะแม่
แม่ แม่สงสาร
สงสารผมไหมพี่เอ
ก็เหมือนที่พี่คิมพูดนั่นแหละ สิก่อนจะออกแกก็บอกพี่เอลงไอจีให้หน่อยอย่างเนี้ย
ไม่หรอกแต่เพลงมันก็แบบทุกคนช่วยเราก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันแบบโอเคเนี่ยคือมันดีหมดแหละเพราะว่าอะไรนะฮะ
เอ โอ เค Rice Official นะคะ ข้าวของพี่เอนะคะ มีข้าวหอมสามชนิดนะคะ มีข้าวใหม่แล้วก็มีข้าวเขียวใบเตย แล้วก็มีข้าวเหนียวเขี้ยวงูอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่เป็นกระสอบเป็นข้าวเลยแล้วก็มีรูปพี่เออยู่แล้ววันนั้นน่ะพี่ชายผมไปซื้อไงไอ้เหี้ยนึกว่าถุงอาหารหมาไง
มีตาแต่หามีแววไหมมึงคงได้เล่นเรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วแหละเดี๋ยวกูบอกพี่อาร์ตให้เอามึงเล่นเรื่องเดียวเรื่องต่อไปลืมไปเลยไอ้เนี้ย
อำเยอะๆจะได้ขายดีเออใครจะว่าอะไรเราเราก็ต้อง
โอเคโอเคไอ้เนี้ยเอ
อ่า
โอเค
เออโอเค
โอเคโอเคแล้วเพลงเราโอเคไหมทำทำมาวันแรกเป็นไง
โอ้วันแรกนอนไม่หลับเลยตื่นเต้นมากวันแรกปล่อยแค่ในจุกศิลปินเนี่ยจะไปลงจุกเนี่ยยากมาก
ใช่เพราะว่า
แล้วเขาก็แบบว่าเฮ้ยเพลงโอเคนะแม่มดดำก็ช่วยด้วยแม่มดดำก็แบบพาเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกค้าเขาบอกว่าเฮ้ยโอเคนะ เพลงดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราปล่อยให้แล้วก็แค่สองวันนะครับก็ขึ้นอันดับสิบเลย
ตอนนี้ขึ้นเทรนด์ YouTube อันดับที่
อันดับที่สองครับตอนตอน
เขาชนะหลายคนมากเลยค่ะพี่
ใช่ก็แซง
ชนะใครบ้าง
คิม
ก็มีแซงลิปตานะครับแล้วก็
ไหว้ขอโทษเขาก่อน
บิ๊กแอ ไม่ไหวครับเพราะว่าผมต้องต้องเออไหวเดี๋ยวห้าสี่สามสองขอโทษนะครับ
เดี๋ยวกูจะเอาอีตรงที่มึงไม่ไหวตัดออก ชนะลิปตาแล้วชนะใครอีก
ชนะใครอีก
ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วหวังไว้ที่เท่าไหร่สุดเลยสุดแล้วไอ้มึงพูดความจริงมานะ
สิบล้านวิวพอ
แล้วทำไงต่อไอ้สิบล้านมีทำไงได้อะ
ไม่ก็คือเราทำเพื่อแบบว่าให้คนอำเล่นๆอะไรเงี้ยแม่
เห็นงานแต่งงานเขาไม่เชิญแต่แจ็คก็ขึ้นไปร้องบนเวทีนี่
ใช่เขาเขาให้ผมไปร้อง
เขาบอกว่า
เราชมแล้วด่า
ไม่พี่ก็งงว่าเขาเป็นนักร้องแต่งงานแล้วทำไมแจ็คขึ้นร้องแต่นักร้องทำไมนักร้องคนอื่นยืนมองอยู่แบบเนี้ย
อ๋อ เขากำลังลดไอ้นี่อยู่น้ำสังอ่าพี่ปั๊บพี่ปั๊บ
รดน้ำสั่งนี่เดี๋ยว จะให้คนลิงก์ว่าตัวเองร้องเพลงได้อย่างเนี้ยแจ็คคิดหมดแล้วอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ วางแผนไว้หมดแล้ว
แจ็คสนิทกับพี่เอมากใช่ป่ะ
มากเลยครับ
รู้เรื่องความรักพี่เอป่ะ
ไม่มีไม่มีความรักพี่ไม่มี
อ่ะแล้วจับมือมาทำอะไรจับมือมาทำอะไรจับมือมาทำไม
บอกว่าใจเย็นๆมึงอย่าพูดเยอะ
ใจเย็น
ชีวิตพี่เอคล้ายๆเพลงผมอะ
เพลงไหนเออเล่า
เกิดมาเพื่อซื้อกินนะ
ไม่ไม่มีไม่มีแจ็คบางทีไม่แจ็คแจ็คอะเดี๋ยวพี่เอคือพี่เอเป็นภาพโพสแบบบริสุทธิ์ไอ้เนี้ยคนเขา
หยอกหยอกพี่เอพี่เอโสดตอนนี้โฟกัสกับเรื่องงานเท่านั้น
ใช่
แม่เบี้ยเอยอะไรเงี้ย
ใช่
ก่อนหน้านี้มีใครที่จะดูแบบว่าเออมาเป็นคู่คู่คิดคู่คู่คู่ใจเราไหม
หนูว่าดวงหนูว่าเกิดมาเพื่อเพื่อให้รักแบบเพื่อนมากกว่าค่ะพี่คิมอย่างเนี้ย
แล้วเคยไปรักใครแบบไม่เพื่อนไหมอ่ะ
ก็มีบ้างตอนเด็กๆอย่างเนี้ยเสียงก็จะเริ่มสั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทำไมผู้ช่วยทำไมผู้ช่วยเบะปากแหมนี่เอ ทำไมอ่ะทำไมเบะปากเอ
ผู้ชายแบบที่พี่เอชอบแบบทรงไหนแนวไหนอ่ะ
จริงๆตรรกะของพี่เอพี่เอรู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะไม่
อ๋อ
อะไรอ๋ออะไร
รู้แล้ว
กูกำลังจะพูด อ๋อวะ
อ๋อพี่เอเคยเล่าว่าพี่เอคือคนไหน
หัวแจ็คแอบพูดคำหยาบ
โอเค
จริงเหรอพี่เอเคยเล่าเหรอพี่ความเออ
เคยเล่าจำได้แล้วแฟน
มึงเล่าดิเดี๋ยวกูตัดทิ้งอ่ะมึงเล่าดิ
เออไม่มีไม่มีไม่มีความรักเออ
เล่าเล่าแล้วตัดทิ้งได้ปะล่ะ
เออเออเล่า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 
เดี๋ยวไม่มีละครเลยอะ พูดได้ปะ
พูดได้เพราะว่าพี่เอไม่มีถ้ามึงพูดมึงต้องโกหกแน่แจ็ค
ไม่โกหกก็ที่พี่เอบอกว่าน้องแจ็คคะ ทีมเสื้อผ้าที่บอกว่า
อ๋ออ๋อ
พี่พูดป่ะให้ผมพูดไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง คือแบบนี้เดี๋ยวขอเล่าเองเพราะพี่แจ็คเล่าเดี๋ยวจะดูไม่สุภาพอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไงให้ใครเล่า
ให้พี่เอเล่าอย่างเงี้ยค่ะคือเรามีเพื่อนสนิทน้องที่สนิทอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็อยู่ดีๆเราก็ไม่คุยกันนานมากแล้ว
พี่รุ้
เราก็ไม่คุยกันนานมากแล้วแล้วอยู่ดีเอ้าโผล่อยู่ที่กองถ่ายละครอย่างเนี้ยค่ะเราก็งงเอ๊ะใจ
character ยังไง
ก็ดูเท่ๆหน่อยอย่างเนี้ยค่ะดูแบบว่ามีหนวดมีเคราหน่อยอย่างเนี้ยค่ะเออสักหน่อยอย่างเนี้ยแต่ก็คือ
สักยันสักยัน
เราก็งงเอ๊ะก็ตกใจอย่างเนี้ยเราก็เอามาทำไมมาได้ยังไงอย่างเนี้ยเขาอ๋อตอนนี้ผมมีแฟนเป็นคนทำงานอยู่ในกองถ่ายละครเรื่องนี้ด้วยอย่างเนี้ยค่ะ
แล้วพี่ไงไล่มันออกไปเลยทั้งคู่
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะเราก็ดีใจอย่างเนี้ยเราก็ดีใจที่เขาแบบว่ามีความรักอย่างเนี้ยค่ะดูเหมือนกูตอแหลมากมึงพูดเหมือนกูตอแหลแจ็คกูพูดความจริง
ดูตามันดูดูตามัน
เวลาคนแต่งเรื่องนะมันจะค่อยๆเรียงเรื่อง
ไม่ได้แต่งไม่มีเลยไม่มีไม่มีแจ็คไม่มี
มันจะค่อยๆเรียง
พี่กิมจัดการให้หนูหน่อยหนู
แล้วเอาความความจริงมันเป็นไงเดี๋ยวมึงเล่าดิความจริงเอาสั้นๆ
ยอม เนี่ย อุ้ยน้องแจ็คอุ้ยนี่ พี่เองครับ
ไม่ไม่มีไอ้นี่พี่ไม่เคยพูดคำนี้ไอ้นี่ขอตัดแจ็คตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้ตบตบตบปากให้คน คนบ้าคนผีทะเลเขาไม่เคยมีผัว
ยอมยอม ก็ไม่พูด
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าพี่เอเป็นแบบนั้นเนี่ยเนี้ย
ไม่ใช่ อำเล่นอำเล่นพี่เอไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านโคขุนคุณทองนะคะนวลจันทร์ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นร้านโคขุน original ดั้งเดิมนะคะพี่คิมเปิดตั้งแต่สิบโมงนะคะถึงเที่ยงคืน
จุดเด่นของร้านเขาเนี่ยก็คือเนื้อเนาะพี่เอเนาะเพราะว่าพูดถึงโคขุนเนี่ยก็ต้องเป็นเนื้อนะฮะแล้วก็เป็นเนื้อโคขุนที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นเนื้อไทยวากิวนะฮะ
เออเนื้อ ค่ะ ค่ะ ใช่
อาหารเนี่ยเป็นสไตล์อีสานไม่ว่าจะเป็นนะครับผมปิ้งย่างจิ้มจุ่มนะครับแล้วก็สเต็กนะครับกระทะร้อนนะครับบุฟเฟ่ของเขาก็มีนะครับราคาสามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกมาก
กินจุๆได้เลยนะพี่เอนะสองชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
และมีแบบแอคค่าด้วย
สองชั่วโมงครึ่ง
à la carte ไม่ใช่แอคค่า
อะไรนะ
มัน มันอ่าน à la carte ว่าแอคค่า
ตะกี้มีแบบอะไรนะอีกทีนึง
à la carte
แอคค่าไงบอก
มึงว่าอะไรนะ
แอคค่าแอคค่า
เอามาทำความสะอาดเช็ดไม้เช็ดมือกันก่อนเดี๋ยวก่อน
อันนี้คืออะไรครับพี่
Pro Care Hygienic Wipes นะคะเป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดผิวอเนกประสงค์แบบเปียกสามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียลดเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใช้วัสดุธรรมชาตินะคะกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ใช้สารเคมีน้อยกว่าแบรนด์อื่นๆอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้ปกป้องสิ่งสกปรกได้ดียิ่งขึ้นไม่ทำให้สารตกค้างในมือปลอดภัยและไม่อันตรายเวลาหยิบอาหารไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ระคายผิวทำให้ผิวสดชื่นอย่างอ่อนโยนเป็นแบรนด์แรกของไทยนะคะที่พัฒนาผ้าเช็ดทำความสะอาดผิวแบบไร้กลิ่น
โอ้โหดีมากเลยครับผมนี่
อ๋อ อาดมดูแต่กี้พี่บอกว่ามันไม่มีกลิ่นวะเดี๋ยวก่อน
นี่นี่นี่
ไม่มีค่ะพี่คิมค่ะ
ใช้ได้ทุกเวลาไหมพี่คิม
เอาเวลาไหนละมึงอะ
เนี่ยเหมือนยังไม่หมดเลย
ใช้สะดวกสบายทุกที่ทุกเวลานะคะพกได้เลยทั้งเด็กและผู้ใหญ่แล้วรายการเจ๊คิมมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
เออ อ่า
สั่งซื้อจาก ไลน์ แอดมีคำว่าแอดด้วยนะคะมีแอด Procare Thailand นะคะและบอกว่ามาจากรายการเจ๊คิมกินรอบวงรับส่วนลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากราคากล่องละสามร้อยหกสิบบาทนะคะบาทนะคะเหลือ
เหลือเท่าไหร่อะคะพี่คิม
สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะจัดส่งฟรีหรือไปซื้อได้ที่กูเม่มาร์เก็ตนะคะ Home Fresh Mart สยาม Discovery แล้วก็ศูนย์อาหารในเครือเซ็นทรัลทุกๆสาขาค่ะ โคขุนคุณทองนวลจันทร์ซอยยี่สิบเอ็ดวิเนื้อ
อืม
นู่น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 
สายเนื้อพี่เอ
นู่นนู่นนู่น
โอ้ยน่ากินมาก
เดี๋ยวแจ็ค
นู่น
เลยอ่ะ
แจ็คป้อนแจ็คป้อนพี่เอ
นู่น อันนี้เนี่ยนะคือวากิว
น่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้แบบมีเดียม
<laughs> ยกมายกมายกข้างมายกมาทั้งจานเลยยกมาทั้ง
อร่อยมากเลยพี่คิม
ได้ครับพี่คิม
จานยกมาทั้งจาน
พี่อร่อยมากลองกิน ดีป่ะ
<laughs> รู้ไหมว่าพี่เขาเป็นใคร
ใครทีมงาน
พี่ทองเจ้าของร้าน
อ๋อโทษครับ
<laughs> โอ้กินเปล่าๆดูก่อน
อืม
อืมอร่อยมากอ่ะพี่ทองนี่ส่วนไหนอ่ะ
ไม้พายกระทะร้อนครับ
ใบพายกระทะร้อนที่ร้านขายจานเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยแปดสิบบาทครับ
มันก็มันอร่อยจริงๆอ่ะอร่อยไปไม่ถูกเลยอ่ะแล้วไอเนี้ยไอเนี้ยอันเนี้ยที่เอาไว้จี่เองเนี่ยนี่คือส่วนไหนคะ
อันนี้สันนอกไทยวากิวครับ
สันนอกไทยวากิวจานนี้เท่าไหร่
ตัวนี้จะขายเป็นตามน้ำหนักครับ
น้ำหนักแล้วเท่าไหร่
กิโลสามพันครับ
กิโลละสามพัน
ใช่ครับกรัมร้อยร้อยกรัมก็สามร้อยจานนี้ประมาณสักสามร้อย
ดูดิ
อะไรครับพี่คิม
กรัมครับ
เก้าร้อยบาทอุ้ยเก้าร้อยบาทก็ได้กินดีแล้วถ้าเราไปร้านสเต็กหลายๆร้านเนี่ย จานนี้ก็ต้องมีพันกว่าบาทขึ้นไปอ่ะ
โอ้โหพี่เออร่อยมากเลยเนาะ อร่อยกว่าไนท์ลุงพิษยูอีกอะ
หยอกหยอก
คุณถ้าคุณเป็นขายกินสเต็กอ่ะคุณต้องมากินร้านนี้จริงๆนะ
ใครมากินโคขุนคุณทองนะคะนวลจันทร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ มีทั้งกระทะร้อน เนื้อส่วนต่างๆจิ้มจุ่มสเต็กนะครับพี่คิมเนาะ
อืมอันนี้
สันในกระทะร้อนหมูกระทะร้อน
มันอร่อยจริงอ่ะมันดีงามอ่ะแล้วน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดก็มีอุ้ยนี่อันนี้คือส่วนไหนคะใบพาย
เนื้อใบใบพายครับ
เนื้อใบพายจานเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาทถ้าเกิดว่าพกตังค์สักแบบห้าพันนี้กินกันท้องแตกตายสักห้าคน
ครับ
บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะอร่อยเฉพาะส่วนเนื้อหรือเปล่าของผมนี่หมูนี่ประมาณสามกระทะนะ พี่คัดมาเลยใช่ไหมครับเอามาจากลุงลงหรือว่าอะไร
พี่ทองนี่ส่วนไหน
อันนี้สันในครับ
นี่สันใน ตายแล้วขาเนื้อไม่ควรพลาดแล้วก็ขาสายอาหารอีสานนะเขามีส้มตำรสมาก
นี่ถ้าพวกเธอกินแล้วเปิดปากเธอใช้โพแคร์นะ
เอามีเรื่องค่ะ อย่าเช็ดเยอะเดี๋ยวเครื่องสำอางหลุด
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันเอากระดาษเปียกมาเช็ดหน้าหนูแรงมาก
อร่อยมากอ่ะเทพมากอ่ะสายเนื้ออันนี้ตำของพี่ทองเขา
ตามพี่ทอง
ไหนชิมได้แซ่บๆไหม
พี่กินไม่กินบ้างเหรอคะหนูกินเยอะไปแล้วอะค่ะ
กินเลยค่ะกินเยอะๆเลย
เพราะเดี๋ยวหนูจะต้องไปถ่ายชุดว่ายน้ำเร็วๆนี้อีกไงเดี๋ยว
แต่พี่กินเสร็จพี่ไปถ่ายชุดว่ายน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ
ส่งรูปไหมผมไปนะผมจะได้ย่อยง่ายหน่อย
ไหนของแซ่บๆกินกันยัง
น้องแจ็คแย่งกินหมดแล้วว่าหนูชอบกินตำข้าวโพดอ่ะ
ชิมยังของแซ่บๆแจ็คกินนะ
ข้าวโพดหนูป้อนค่ะ
อันนี้แบบยำ แกล้งพี่เขาเหรอ เฮ้ยมันหกใส่เสื้อเขา อีนี่ดูดิสงสารเขาไหมหกใส่เสื้อแล้วใช้โปรแคร์ไปนะจ๊ะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว ให้พี่กินบ้างแก
สะดวกสบายเห็นไหมเนี่ยเราก็แจกกันได้อย่างนี้เลยอ่านี้เอาไป
ขอบคุณครับใช้ดีจริงๆนะเนี่ย
ไป อ่าลองชิมนี่ดูยำโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห ดูถ้าดูดปูเขาพี่คิมพี่เอเขามีความสามารถนะเขาดูดปูม้าแล้วเขาสามารถเต้นเป็นเพลงได้ดูดูดดูดปู
อืม
พอ ปูหนีบอีปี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 เจ็บลายปูหนีบอีปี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 เจ็บลายปูหนีบอีปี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 เดี๋ยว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 ขอขอถามอย่างนึงอะเวลาเต้นแล้วตาเป็นไรอะ
ถือกระเป๋าเยอะตาเป็นตะคริวเนี่ย
โอ้ย
ทำไมเธอถึงใจร้ายกับฉัน ฉันไปทำอะไรให้เธอปวดใจ ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป หาใคร ห้ามเท่าไรตัวเธอยิ่งไปจากฉัน บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปมีคนใหม่ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีค่ามากพอ มันเจ็บจนที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ
มันเจ็บตรงที่เธอเอา หัวใจ ฉันไปย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักเธอ ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้าย ที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ สุดท้ายรักแท้ก็แพ้
ก็แพ้คนไล่ใจ หนูร้องได้แล้วใช่ป่ะครับพี่คิมไม่เพี้ยนใช่ป่ะครับ
เจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจ
ยิบถ่ายหน่อยดิถ่ายสตอรี่หน่อย
ฉัน ไปยังยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้
ก็แพ้คนไล่ใจ
หลายใจ
เบสเออ
เออ
เป็นสถานการณ์
อ้าว
เจ็บตรงที่เธอเอา
มึงแกล้งมันเร็วๆ
หัวใจ
หัวใจ
ฉันไป
ฉันไป ยำยี
ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้
แจ็ค
แม่
ลูกไปร้องเพี้ยนเอาซ้อมมาจากบ้านไม่พอเหรอลูก
แม่มึงไม่เห็นเขาเล่นกีตาร์เต้นเร็วเต้นเร็ว
แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับเจ๊คิ้มกินรอบวงนะจ๊ะ เจ๊จะพาใครมากินและจะ featuring เพลงอะไร
กดติดตามนะครับกด follow กดแชร์กด subscribe
สับตะไคร้โอ้จะบ้าเหรอ
โอเค โอเค
กดสับตะไคร้นะครับแล้วก็กดรอได้เลย
กระดิ่งรอ
กดกระดิ่งรอได้เลยกระดิ่งรอได้เลยครับผม
เจ๊คิ้มจะพามาฟาดเรียบเพราะเจ๊คิ้มกินรอบวง
เฮ้
เฮ้
ไป
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือที่เขาเรียกว่าที่รัก
ฉันคือรักแท้ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้าย
คนใจลาย
ที่โดนเธอลอก
หลอก อะไรต่อ
แทบเจียนตาย
ตาย
รักแท้เข้า เอ โอ เค
รักแท้ข้าวเอโอเคมีอยู่จริง
เข้า เอ โอ เค นะครับ
รักแท้ข้าวเอโอเคมีอยู่จริงค่ะทุกท่านนะคะ
โอเค